อ่ะก็สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับผมที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับ อ่ะสำหรับในวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับพาทุกคนนะครับไปรับชมนะครับผมแนวทางนะครับแล้วก็สูตร สูตรแนวทางเพื่อนบ้านนะครับลาวพัฒนานะครับงวดประจำวัน จันทร์ที่สิบสี่นะครับเมษายนหกแปดนะครับเนาะสงกรานต์ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ วันนี้ก็บางพื้นที่ก็น่าจะยังเล่นกันอยู่นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ เล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับปลอดภัยนะครับผมเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับแนวทางเพื่อนบ้านของเรานะครับผม ก็จากที่ผมคำนวณได้นะครับวันนี้ได้ห้าเอ้ยได้หกกับห้านะครับ ได้หกกับห้านะครับผมฟันไปที่หกนะ วันนี้นะครับผม นะสายวิ่งสายรูดครับอย่าลืมครับหกกับห้านะครับหกเท่ากับเก้าด้วย นะครับผมนะอ่ะแล้วก็ชุดจับคู่นะครับชุดที่หนึ่งได้หก สี่ หก ห้า หก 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 แปด หก สี่ หก ห้า หก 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 แปดนะครับในชุดจับคู่ชุดที่สองครับ ห้า สี่ ห้า ห้า แปด สี่ แปด ห้า ครับแล้วก็ชุดสามตัวนะครับสี่ หก ห้า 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 สี่ สี่ หก ห้า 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 สี่นะครับนะตามนี้เลยนะครับส่วนใครที่ อยากจะเข้าห้องไลน์นะครับเพื่อไปรับแนวทางนะครับผมบางท่านไม่สะดวกดูทางช่อง YouTube ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็เข้าห้องไลน์ไปได้เลยนะครับไปรับแนวทางกันได้นะครับก็ทักมาครับ ไอ ดี ไลน์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สองครับทักไลน์มานะครับขอเข้าห้อง แนวทางกันได้เลยนะครับเข้าฟรีนะครับผมอ่ะ แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับ เดี๋ยวให้แคปด้านนี้แถมแถมตำนอยด้วยเหมือนเดิมนะครับผม แคปหน้าจอนะครับก็ แถมตำนอยเหมือนเดิมนะครับ ชัดเจนอยู่เนาะนะครับคงชัดเจนอยู่นะครับแคปเด้อแคปแคป เดี๋ยวให้แคปให้ภาพนิ่งๆก่อนนะครับ วันนี้ก็เน้นไปที่หกห้ากับห้าสี่นะครับ เน้นไปที่หกห้า และห้าสี่นะครับตัวเน้น นะอย่าลืมรูดวิ่งไว้ด้วยนะครับอ่ะต่อไปนะครับตำหน่อยนะครับ ตำหน่อยวันนี้นะครับ ตำหน่อยวันนี้นะครับเด่นสองตัวคือแปดกับเก้านะครับผมนะ สูตรคำนวณได้แปดกับเก้าครับตัวเด่นนะครับวิ่งรูดตัวเดียวแปด นะครับวิ่งรูดตัวเดียวคือแปดนะครับ จับคู่ครับแปดศูนย์ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับเน้นไปที่แปดเจ็ดกับเก้าศูนย์ นะครับชุดสามตัวครับหนึ่ง แปด เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์นะครับอ่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ นี่คือตำนอยนะครับใครชื่นชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบเลื่อนผ่านได้นะครับทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับผม มีเข้าแล้วก็มีหลุดได้เสมอนะครับให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล นะครับผมนะ ตัวเลขที่ได้มาก็ได้มาจากสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับผมนะ แล้วก็สูตรการคำนวณนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว มันจะมีเข้าแล้วก็มีหลุด นะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับผมนะอ่ะประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดี นะครับผมเฮงๆปังๆกันทุกคนเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ